กว่า 300 คนใน Discord Project X ส่งรูปภาพ character design มาแค่ 30-40 กว่าคน กว่า 30-40 กว่าคนนั้น character design ของใคร จะได้ไปต่อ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  สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมลุงพีนะใน Project X เกมของลุงพีนั่นเอง และวันนี้หลายๆคนที่ส่ง character design คงจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของใครจะเอาขึ้นมาที่จริงก็มีเลือกไว้เยอะมากคือส่งกันมากันเยอะมาก ลุงพีก็เลือกอันที่โอเค แล้วก็อันที่แบบว่าตลกตลกเป็น Easter egg อะไรแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวจะว่าไปเราย้ายตึกนี่มาตรงนี้มันเหมือนตึกของไอ้ <laughs> Teen Titans เลย <laughs> เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโปรแกรมแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Photoshop ถ้าเกิดมาดูที่ลุงพีดีไซน์แล้วก็ยังดีไซน์ไม่เสร็จ แต่ก็มีดีไซน์พวก monster อะไรแบบนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมเนี่ยดีไซน์แต่ตัวละครตัวเองน้อยมากที่จะดีไซน์ monster character นะครับ ไม่มีแบบโอ้โหเป็นตัว monster เอาไว้สู้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของตัวเองที่ส่งมา เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการเปิดรับอีกรอบนึงนะครับ ก็จะให้สร้างดีไซน์ monster ต่อสู้นะเพราะว่าแต่ละคนนี่ส่งมาเป็นตัวละครของตัวเองบางครั้งก็เป็นบอสอะไรอย่างงี้เมื่อครั้งที่แล้วก็อย่างที่เห็นลุงพีได้สร้างตัวผู้หญิงไป แต่ก็ ไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวมาดูของคุณผู้ชมกันดีกว่าทำทาดาดำทำแทมทำทำทำคืออย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้คือแบบโอ้โหเลือกมาเยอะมากแล้วก็จัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยตรงไหนเป็นของอะไรอะไรอย่างงี้อ้าวเฮ้ยที่จริงจัดแล้วลืม save แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมแปมแปมแปมคืออย่างที่เห็นแต่ละคนดีไซน์ออกมาเป็นตัวละครของตัวเองมากกว่าที่จะเป็นเขาเรียกว่า NPC interact อะไรเงี้ย อันนี้มันเหมาะกับเป็น player มากกว่านะครับแปมแปมแปมคืออย่าลืมว่าเรามีเป็นแฟนตาซีไง มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นปีศาจบ้าง อันเนี้ย the best อันเนี้ยเหมาะสำหรับเป็น monster ที่เอาไว้ต่อสู้ตอนแรกนะครับแบบไปตีนกอะไรเงี้ยรังนกอะไรเงี้ยแปมแปมเหมาะสำหรับเป็น Easter egg ซ่อนไว้อยู่ในแปมแปม แปมอันนี้คือเอามารวมๆรวมๆนะแต่ยังไม่เลือกว่าอันไหน ถ้าเกิดว่าลุงพีเลือกเนี่ยต้องแบบเลือกเยอะมากเพราะจะมีอันนึงที่เป็น NPC อันนึงที่จะเป็นอะไรนะเป็น monster นะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราเลือกมาสักอันหนึ่งอันแล้วกันให้เป็นNPC แล้วกันนะครับทั้งนั้นแล้วก็ นี่ตัวนี้คือผมชอบตรงที่ว่ามันแบบมีเวทมีไม้คทาเวทใช่ไหมกึ่งไซบอร์กนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางแล้วก็หินเวทเนี่ยผมชอบตรงนี้เพราะว่าเขารู้ว่า mood and tone เราเป็นยังไงเขารู้ว่ามีการเวทมนต์เขาก็มีการผสมผสาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาทำเป็นโมเดลกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า แต่ก็จะขึ้นโครงโมเดลไว้ก่อนนะครับบอมแน่นอนว่าตอนนี้ character design ตอนนี้ลุงพีปิดรับ แล้วก็ต่อไปที่ลุงพีจะเปิดรับนั่นก็คือ ปืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการออกแบบปืนนั้นก็สามารถที่ส่งกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ template ปืนปล่อยให้ได้โหลดไปใช้กันแล้วใน Discord Project X ของลุงพีนั่นเองนะครับถ้างั้นอีกุซ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ในโปรแกรม Blender แล้วแต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องปรึกษาปรมาจารย์มากกว่าอาจารย์อูเกวผู้เขียนโค้ดนั่นก็คือปรมาจารย์การทำโมเดล Blender ให้กับเกม Roblox มาต่อนับไม่ถ้วน ต้องบอกว่าคนคนนี้คือผมมาขนลุกพูดแล้วขนลุกเลย กลัวเหรอเปล่าปวดขี้เดี๋ยวผมต้อง phone in ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้ผมขนลุกเป็นบุญหูมากเลยครับเนี่ยคือปกติเนี่ยที่ได้ยินเสียงคือผมปรับเดซิเบลไงถ้าเกิดได้ยินเสียงเต็มๆอ่ะโหจะขาดน้ำเลือดจะไหลหูทะลักคนที่ปราบประจำปรมาจารย์อูเกวได้ก็คือเขาคนนี้นะครับผมจะเรียกเขาคนนี้ว่าลูกพี่ลูกพี่ทำโมเดล Blender มานานกี่ปีแล้วครับลูกพี่
2 ปีครับ
ที่จริงอ่ะลูกพี่ทำมาตลอดแบบหลายปี200ปีแล้วอะไรเงี้ยแต่พูดเป็นตัวเลข2ปีลูกพี่อายุเท่าไหร่ครับเอ้ยบอกได้ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ ไม่ได้ครับ
ลูกพี่ครับพอดีว่าในโจทย์โมเดลผมเป็นแบบนี้ครับลูกพี่เดี๋ยวผมส่งให้ลูกพี่ก่อนนะครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดจะให้ผมปั้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานครับลูกพี่ลูกพี่โชว์แบบเป็นบุญตาลูก บุญตาผมได้ไหมพอหลังจากที่เราได้ตัวละครมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอา character design คือเอารูปภาพมาใส่ใน นี่เดี๋ยวเราจะมาดูลูกพี่ว่าลูกพี่เขาสร้างไงลูกพี่เปิดใช้พลังวิญญาณเลยครับ ตอนนี้ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ ภาพถ่ายทอดสดจากห้วงวิญญาณของลูกพี่นะครับคือลูกพี่เขากำลังทำให้ดูโอ้ช่ำชองมากคือต้องมีประสบการณ์การทำมีคนถามมาถ้าเกิดอยากจะทำ Blender เหมือนลูกพี่ต้องทำยังไงครับ
ทำบ่อยๆครับ
ทำบ่อยๆไม่ถึง Blender เหรอฮะ
ใช่แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวผมสายชงลูกพี่เห็นไหมครับว่าลูกพี่เนี่ยจะขึ้นโครงตามก่อนเพราะว่ามันง่ายต่อการสะดวกแบบนี้นี่กางแขนนี่ถือว่าสะดวกไหมครับลูกพี่ครับ
สะดวกครับ
สะดวกนะครับคิดว่าส่วนไหนที่ยากที่สุดต่อการทำตัวละครตัวนี้ครับ
ไม่มีครับ
เฮ้ยโหขนลุกเลยที่จริงคือพริบตาเดียวเสร็จแต่ลูกพี่เขาอยากจะแสดงฝีมือก็เลยเขาเรียกว่าทำนานๆลูกพี่ก็แสดงฝีมือเลยครับเดี๋ยวผมจะเฝ้าดูฝีมือลูกพี่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมโล่งแล้วว่าผมไม่ต้องทำอะไร เพราะเดี๋ยวผมต้องไปเขียนโค้ด ลูกพี่ทำให้ผมแค่ตัวเดียวนะทำให้ดูเป็นบุญตาตัวเดียวที่เหลือผมต้องทำเองหมด <laughs> ทุกตัว <laughs> ส่วนโมเดล Roblox ขึ้นโครงตรงนี้ถามว่าลูกพี่ปั้นเองหรือเปล่าลูกพี่ปั้นเองหรือเปล่าครับลูกพี่
มาเลยครับ
เฮ้ยทันทีทันใดไอ้โมเดลกางแขนเนี่ยลูกพี่ปั้นเอง
ใช่แล้ว
ไม่ได้เอามาจาก Roblox เลย
แน่นอนครับ
<laughs> แน่นอนนี่คือ
มาเอง
โถผมอุตส่าห์ชงถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำแลบให้ลูกพี่ทำนะครับ
She turned your world upside and down. And I don't feel like I Wanna wear the crown. Oh, have you heard about the free world? Is it true what they say? Oh, can't help but feeling so low, and I can't seem to go on without your love.
คือต้องบอกก่อนว่า ลูกพี่เนี่ยทักมาหาผมใช้พลังวิญญาณทักมาให้ส่งมาทำปืนหน่อยก็นั่นแหละครับปืนที่ผมบอกก็ใครที่อยากทำปืนก็ลองทำปืนเป็นสเก็ตปืนก็ได้จะทำเป็นปั้นโมเดลปืนเลยก็ได้ใน Roblox ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสะดวกต่อการปั้นก็ปั้นมาเลยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าปั้นขี้เกียจปั้นไม่เป็นนะครับก็ วาดรูปมานะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเอาเองอะไรเป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ลูกพี่เข้ามาอยู่วงการนี้ได้ครับ
มันเรื่องมันยาวมันเป็น story
เอาสั้นๆหน่อยแล้วกัน
ลูกพี่เคยไปทำการ์ตูน Roblox ให้กับช่องช่องหนึ่ง ตอนนั้นยังเป็นโมเดลแบบ ไม่เก่งมาก
อ๋อ
ลูกพี่เลยอยากฝึกฝนตัวเอง
คือแบบต่อยลม 10,000 ครั้งต่อวันหรือวิดพื้นยังไงครับฝึกฝนเนี่ย
ตอนนั้นมีพรสวรรค์กระพริบตาก็โลกเกือบแตก หลังจากนั้นลูกพี่ก็มาลองใช้ Blender ดู
ผมถามหน่อยถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยจะละเอียดแบบนี้ไหมครับ
ละเอียดกว่านี้ครับ
อ๋อคือ Blender หรือว่าไอตัวคือ Roblox เนี่ยมันมีจำกัดความอยู่ว่าห้ามจำนวน polygon เยอะเกินเท่าไหร่ครับลูกพี่
10,000ครับ
แต่ลูกพี่ปั้นเนี่ยปาเข้าไปล้านล้าน
ใช่แล้วครับ
แต่ลูกพี่เนี่ยจะทำให้ไอ้ล้านล้านเนี่ย เข้าไปใน Roblox ได้ใช่ไหมครับ
ล้านล้านที่เหลือร้อย
World upside and down, and I don't feel like I wanna wear the crown. Oh, have you heard about the free world? Is it true what they say? She turned your world upside and down, and I don't feel like I wanna wear the crown. Oh, have you heard about the free world? Is it true what they say?
เฮ้ย ใช้ซิกแพคเป็นสี่เหลี่ยม ความคิดที่ดีนะ
อ้าวอะไรวะเนี่ยลูกพี่เราถ่ายว่าจะ30 นาทีลูกพี่มากลับเรา คุณผู้ชมได้รับชมการทำโมเดลหรือ character design แล้วนะฮะผมไม่รู้ว่าชาร์ตนี้เสร็จหรือเปล่านะครับพอดูจากลูกพี่ทำแล้วผมก็หวั่นไหวเหมือนกันนะฮะถ้างั้นเรา เราจบกับการทำตัวละครเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้รูปเป็นรูปไปร่างไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแล้วกันนะครับผมดูท่าก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกพี่มากนะครับ กว่าจะได้เสร็จสักอันหนึ่งก็ใช้เวลา อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้ลุงพีได้ปิดรับ character design แล้วและต่อไปก็จะเป็นการออกแบบอาวุธนะครับอันนี้ลุงพีออกแบบเอาไว้คือ <laughs> ทำให้เล่นๆ มีสากกระเบือส่วนของจิปาถะทั่วไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนสถานะเกมของลุงพีนั้นก็ถือว่ายังพอเล่นได้แค่ทดสอบ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำ quest หรือว่าเก็บข้อมูลอะไรยังไงได้เต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าเข้าเกมไปตอนนี้ก็จะเห็นเป็นแบบในรูปลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนื้อเรื่องของเราก็ยังตามหาอยู่นะครับโดยหลักๆพื้นฐานเนี่ยเราคือไซบอร์กนะครับครึ่งมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นก็โจทย์นี้คงจะช่วยในการแต่งเรื่องได้เพราะว่าเนื้อเรื่องที่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกใจบางเรื่องนะครับยังไงก็ตอนนี้โจทย์ก็คือผู้เล่นนะครับตัวละครของเราเองเป็น ไซบอร์กอันนี้คือยืมหัวมาเฉยๆนะเราไม่ได้เอาหัวนี้นี่คือทดสอบเลือกตัวละครถ้าเกิดเลือกเสร็จแล้วก็มันก็ <laughs> อันนี้คือยืมหัวมาใส่เฉยๆนะใครที่อยากจะร่วมสนุกหรือว่าอยากจะติดตามโปรเจกต์นี้ก็สามารถเข้าใน Discord ได้เลยนะครับ ส่วนในอนาคตมีคนถามว่าลุงพีจะเปิด donate ไหมก็คงจะเปิดไม่ใช่ donate แต่จะเป็นเขาเรียกว่า เกม Privilege ของ Early Access สำหรับคนที่เป็น Founder Edition อะไรอย่างนี้เราจะเปิดให้ Pre-order ใน Roblox นะครับใน Roblox เป็น Robux นะฮะแล้วก็ยังไม่รวมกับคนที่เขาเรียกว่าCharacter Design นะ Character Design ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่นี่ที่ส่งมานะครับสมมติตัวละครที่แบบน้องๆส่งมาเป็น Character Design ใช่ไหมก็จะปรากฏตัวเป็นตัว crafting อะไรเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาดู character เอ้ยไม่ใช่ว่า weapon design ของคุณผู้ชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนเรื่องก็ยังรอคอยอยู่นะยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับแล้วเจอกันครับกับ Project X เกมของลุงพีนั่นเองบ๊ายบายครับ